ผมนั้นนะครับผมสตาร์ทปุ๊บผมล้มมาปึ้งพอผมล้มปุ๊บผมเจอหมาครับอีกแล้วหมาแม่งมาอีกแล้วผมแม่งวิ่งหางจุกตูดเลยครับผม อุ้ย6 โมงแล้ววะโคตรเร็วเลยวะ ได้แล้วแหละ โอเค ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็กลับมากันอีกครั้งอ๋อลืมใส่หูฟังนะแป๊บนึงนะขอใส่ก่อนนะจ๊ะ เป็นไงใส่แล้วจะดูแบบดูทุเรศทุเรศนะโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีเดี๋ยว <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่การ live stream นะครับผมเฉพาะสมาชิกตัวยงของ BenzKater เท่านั้นนะครับผมและในวันนี้นะฮะเรานะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะครับว่าห่างหายกันไปประมาณ7 เดือนนะฮะแล้วก็คลิปนี้ ชั่วโมงคลิปจริงเลยก็คือไลฟ์สดนี้นะครับผมจะมาไลฟ์สดนะเฉพาะสมาชิกทั้ง12ท่านนะก็สวัสดีคนดูทั้ง 1,500 คนด้วยนะครับผมมีแค่12คนแต่คนดูยอดเกิน 1,500 ไปแล้วนะครับผมโอเคก็ในวันนี้นะฮะจะเป็นการมา live stream นะครับคือใครอยากจะมาอะไรก็แล้วแต่นะอยากถามผมอะไรก็ได้เลยนะครับผมในตอนนี้นะก่อนที่เรานะครับก็จะมาเริ่มนะทุกคลิปเลยนะครับก็ฝากกดไลค์สดครั้งนี้ด้วยนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตัดเป็นช็อตเป็นช็อตนั่นเองนะครับผมก็ฝากกันด้วยนะเจอ โอเค คือบอกไว้ก่อนนะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์ผมนะจะบอกให้นะครับผมก็มากินเล่นๆนะหิวน้ำนะครับแต่ก็อร่อยเหมือนกันนะฮะ พี่เบนซ์ครับ พี่ขับรถเป็นไหมครับแล้วประสบการณ์ครั้งแรกการขับรถพี่มันเป็นยังไงพอดีผมเพิ่งเริ่มขับรถนะครับยังกล้ากลัวอยู่นะครับช่วยบอกผมหน่อยคือ ถามว่าความรู้สึกแรกเหรอที่ผมได้แบบลองแตะรถขับรถจริงๆใช่ไหมคือจะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผม เป็นหนึ่งคนนะที่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่นะครับในการที่จะมาทำอะไรแบบเนี้ยนะครับคือ เพื่อนๆรู้ไหมว่าการขับรถมันอันตรายนะจริงๆถ้าเกิดเราขับไม่เป็นอันตรายมากนะครับแล้วถ้าหากเราที่แบบว่าไม่มีผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่ชำนาญเนี่ยนะมาคอยคุมหรือว่านั่งอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเกิดอันตรายได้นะสำหรับคนที่เพิ่งหัดขับเนี่ยก็พยายามนะให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ที่ชำนาญนะครับนั่งซ้อนท้ายไปด้วยนะเพื่อเขาที่จะสามารถป้องกันอันตรายอะไรได้นั่นแน่นั่นแน่ด้วยนะแน่นอนไม่ใช่นั่นแน่นะไอชิบหาย ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับผมคือประสบการณ์ครั้งแรกของผมนะคือต้องบอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับว่าผมเนี่ยนะขับรถครั้งแรกเนี่ยผมก็ให้พี่ผมเนี่ยนั่งซ้อนท้ายไปแต่มันก็เป็นวันขับรถครั้งแรกนะที่ผมหัดขับแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากจะขับอีกต่อไปแต่ขับก็ได้เพราะมันสนุกอะไรประมาณนี้นะครับก็คือว่าตอนนั้นนะฮะมันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละนะประมาณ4 โมงแล้วนะครับผมก็อยากจะลองขับรถผมก็เลยไปบอกพี่ผมว่าช่วยสอนขับหน่อยอะไรนะประมาณเนี้ยนะครับผมก็เลย ให้พี่ผมนะนั่งอยู่ซ้อนท้ายนะครับท้ายรถประมาณนี้เลยนะผมก็สตาร์ทนะแล้วก็คือผมสตาร์ทไม่ติดเพราะผมลืมเปิดกุญแจนะครับอันนี้คือแบบโชว์โง่มากๆอ่ะนะผมก็เลยเปิดกุญแจปุ๊บแล้วผมก็ไม่ได้สังเกตนะว่ารถผมเนี่ยอยู่ในเกียร์หนึ่งนะครับผมก็สตาร์ทปุ๊บพอสตาร์ทเสร็จนะพี่ผมก็ไม่ใช่ดูนะไม่ใช่ดูว่ารถอยู่ในเกียร์ไหนนะครับพี่ผมบอกว่าบิดไปเลยผมก็บิดครับผมบิดปุ๊บเด้งเลยฮะตึงนะครับผมคือแบบเหมือนจะล้มเลยนะแต่สุดท้ายมันก็ไม่ล้มนะครับเพราะว่าดีที่ว่าผมกับพี่เนี่ยสามารถตั้งฐานหรือว่าตั้งหลักรถให้มันแบบให้มันยืนได้นะครับคืออย่างที่ทุกคนรู้นะว่าถ้าหากเราอยู่ในเกียร์หนึ่งเนี่ยแล้วเราบิดไปเลยนะรถมันจะกระโดดนะครับแล้วก็อาจทำให้เราเนี่ยเสียหลักได้นะครับผมก็เลยเสียหลักตรงหน้าบ้านผมนี่แหละนะแต่ดีนะครับที่ไม่ชนกับเสาไฟฟ้า ดีนะที่ไม่ชนกับเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ผมตั้งหลักอะไรได้เสร็จนะก็ถอนนะครับถอนบ้าเลยก็คือถอยลักบ้าอะไรก็ไม่ได้ถอยรถ พูดดีๆหน่อยดิไอเบนซ์เอ้ยคือผมก็ถอยรถนะถอยรถกลับนะครับแล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ขับเป็นเกียร์หนึ่งนะฮะแล้วก็ค่อยๆทำการบิดนะครับผมบิดไปเรื่อยๆประมาณนี้นะแต่ว่าอย่าขับเร็วก่อนนะบิดแค่ประมาณ20 กิโลนะครับแล้วก็บิดแล้วก็ขับไปเลยนะครับแล้วก็ผมก็ขับไปเรื่อยๆนะขับชิวๆครับผมตามสไตล์คน cool ที่ขับรถไม่เป็นนะแล้วก็พี่ผมก็บอกนะว่าวิธีการขับเนี่ยนะให้พยายามแตะเบรกมือบ้างเบรกเท้าบ้างนะครับผมแล้วก็พยายามสลับเกียร์ด้วยอะไรประมาณนี้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเบรกนะฮะคุณผู้ชม ต้องเบรกให้เป็นนะครับถ้าหากคุณผู้ชมเบรกมืออย่างเดียวเนี่ยแน่นอนนะครับว่ารถมันอาจจะแบบหยุดเลยก็จริงแต่ถ้าหากคุณผู้ชมเบรกเยอะจนเกินไปเนี่ยนะเราจะหัวทิ่มได้นะเพราะว่าเบรกมือมันเหมือนกับเป็นการแบบเบรกแบบเหมือนกับว่าเราขับเร็วๆปุ๊บเบรกมือปุ๊บรถหยุดเลยอะไรประมาณนี้นะครับมันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยหัวทิ่มได้นะครับผมก็ไม่รู้นะตอนแรกผมก็ขับไปผมก็เบรกมือปึ๊บผมหัวปึ้งวันนี้เลยโอ้โหฟังคือแบบหัวทิ่มเลยอะนะแล้วก็อย่าใช้เบรกมือมากจนเกินไปนะคือให้แบบเวลาเบรกก็แบบกดเนี่ยกดแบบค่อยๆอย่าแบบปึกทีเดียวนะครับมันอาจจะรถหัวทิ่มได้ผมก็เลยแบบกลัวละไม่ใช้ดีกว่าใช้เบรกเท้าเลยกับพี่ผมบอกว่าไอ้เบนซ์มึงต้องใช้เบรกมือบ้างนะเบรกเท้าอย่างเดียวรู้ว่ามันเบรกง่ายกว่าแต่ว่า รถมันอาจจะไม่ชะงักนะครับคือมันอาจจะแบบไม่หยุดเลยไงประมาณนี้นะครับโอเคผมก็ทำตามพี่ผมเรียบร้อยนะผมก็ขับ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 ไปเรื่อยๆผมก็บิดแค่20กิโลนะไม่ได้บิด40เลยผมบิด40ครั้งแรกอ่ะพี่ผมบอกให้บิด40นะเพราะตอนนั้นรถตามหลังไงผมกลัวเขาว่าแบบเขาจะมาดุมาว่าแบบว่าเอ้ยขันขับช้าอะไรประมาณนี้นะผมเลยขับ40แต่ว่าไอ้ใจผมอะแม่งเร็วชิบหายเลยผู้ชมรู้ไหมแค่40กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะแม่งโคตรเร็วเลยนะถ้าเป็นแบบเรามานั่งขับจริงๆนะแม่งแบบใจผมเนี่ย โอ้โหชิบหายแล้ว ทำยังไงต่อนะแม่งโคตรเร็วแล้วผมเป็นคนที่แบบสายตาเอียงสายตาสั้นด้วยนะอะไรประมาณนี้ถึงจะใส่แว่นเนี่ยบางทีแบบแว่นมันก็มีรอยเหงื่อรอยเปื้อนอะไรประมาณนี้ผมก็แบบเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายเวลาทำอะไรแบบกดดันประมาณนี้ผมเป็นคนที่ค่อนข้างนี้กดดันมากในเวลาการขับรถนะครับแต่ผมก็พยายามนึกนะว่า ทำจิตใจให้มันสบายๆนะไม่งั้นเนี่ยมันจะขับไม่เป็นนะครับแล้วก็ประมาณนี้นะสุดท้ายนะผมก็ลองปล่อยดูแต่มันก็ยังกลัวอยู่ดีนะ40 กิโลเมตรแม่งโคตรเร็วเลยช่วงขับแรกๆนะครับผมก็เลยลดหย่อนนะมาเหลือ20นะครับจนนะครับมาถึงแบบทาง2แยกนะครับมันจะมีทาง ไปทางซ้ายกับทางขวานะคือทางขวาเป็นการที่ผมจะต้องกลับบ้านนะเป็นทางกลับบ้านผมนั่นเองทำไมต้องมีการวะไอ้ชิบหายคือเป็นทางกลับบ้านผมนั่นแหละผมก็เลยไหนๆแล้วเราขับมาหลายรอบแล้วก็กลับบ้านดีกว่านะคือขี้เกียจแหละนะครับผมก็เลยหยุดนะแล้วก็ดูรถไปรถมาหันซ้ายหันขวาเงี้ยนะครับจนรถไปหมดแล้วนะครับผมก็เลยถอยเกียร์นะเป็นเกียร์2นะประมาณนั้นแหละน่าเป็นเกียร์2แหละนะผมก็ถอยเกียร์แล้วก็ผมบิดนะฮะแล้วก็ผมเจอหมาครับหมามันมาเห่าผมว่าแบบโอ้โหชิบหายกูกลัวชิบหายเลยแล้วก็คือหมาทางกลับบ้านผมอะนะมันจะมีหมาเป็นฝูงเลยแล้วก็มันจะมีอยู่หนึ่งตัวที่แม่งโคตรดุเลยคือใครขับผ่านอะมันจะกัดทุกคนนะครับคือแบบมีคนชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นนั่นโดนไอหมาตัวเนี้ยกัดหลายคนแล้วนะครับผมคือแบบผมกลัวว่าเว้ยไอหมานี่แม่งโคตรดุเลยนะผมก็ถามพี่ว่าเราเลี้ยวกลับไปทางอื่นดีกว่าไหมเพราะว่าหมาตัวนี้มันดุพี่ผมก็ไม่อะไรมากนะแม่งผมก็ทำใจกล้าๆหน่อยอะไรประมาณนี้ผมก็เลยขับปื๊บแล้วก็หมามาโอ้ผมก็อยู่เนี้ยสะดุ้งไงแล้วแม่งรถเกือบเสียหลักอ่ะเกือบไปแล้วนะครับผมก็ขับไปได้นะแต่ว่าดีนะที่แบบมันไม่ได้เสียหลักแบบหัวมันโค้งเคงแบบนี้นะมันก็แบบตกความด้วยความที่แบบเราตกใจกันแบบอยู่เนี้ยแบบเฮ้ยแล้วก็ขับต่อได้แต่มันก็ไม่ได้เสียหลักอะไรเลยนะครับแต่ผมก็พูดโอเวอร์ไว้นิดหนึ่งเมื่อกี้ก็คือขับธรรมดาแค่ตกใจนะครับก็ขับไปนะจนนะครับผมก็โอเคเรียบร้อยมาถึงบ้านนะวันถัดไปนะครับผมก็มาขับต่อแบบเนี้ยคือผมก็ขับไปนะปื๊ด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 เนี่ยนะครับผมจนมาถึงไอ้ทางไปอีกทางหนึ่งนะครับมันก็เป็นทางสองแยกที่มันเป็นทางกลับบ้านผมกับไออีกทางหนึ่งแต่ว่าตอนนี้คือผมขาไปไงคือไม่ได้กลับบ้านคือแบบต้องการจะไปทางอื่นนะครับผมเลยเลี้ยวไปทางขวาไม่ใช่ทางขวาคือทางซ้ายบ้าเลี้ยวไปทางซ้ายเป็นแบบสวนสาธารณะนะครับผมก็ขับไปนะจนโอเคเรียบร้อยมาถึงสวนสาธารณะแล้วก็ผมก็หยุดนะจนผมเล่น ออกกำลังกายแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ออกมาแล้วก็ทำการสตาร์ทแต่ว่าผมนั้นนะครับผมสตาร์ทปุ๊บผมล้มมาปึ้งพอผมล้มปุ๊บผมเจอหมาครับอีกแล้วหมาแม่งมาอีกแล้วผมแม่งวิ่งหางจุกตูดเลยครับผมคือแบบไอ้ชิบหายรถล้มปุ๊บหมาดึงฮู้ฮู้ฮู้ผมวิ่งแล้วผมวิ่งไปนู่นเลยฮะมันคือแบบไม่สนใจแล้วว่าหมามันจะไล่มาหรือเปล่านะครับพี่ผมก็บอกว่าไอ้เบนซ์มันไปแล้วพี่ไล่ให้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมแบบ กูรอดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับคือแบบโอ้โหเป็นประสบการณ์แบบสนุกสนุกนะแต่ก็มันก็ถามว่าอันตรายไหมตรงนี้มันก็จะไม่ได้อันตรายนะแต่ว่าคือมันอันตรายตรงหมาเนี่ยแหละนะครับว่าหมามันจะไล่เราหรือเปล่านะถ้าเกิดไม่มีพี่ผมรับรองนะผมโดนหมากัดแน่นะครับแล้วก็หมามันก็ไล่ตามแน่นอนนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นเรื่องสนุกๆนะที่จะมาเล่าในวันนี้นะครับผม โอเคนะครับผมก็สำหรับไลฟ์สดใน stream ครั้งนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบครับผมก็ฝากกดไลค์นะฮะกด Subscribe นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไลฟ์สดครั้งหน้านะฮะก็อาจจะมีแฟนคลับบางท่านที่ไม่ใช่คนเดิม12ท่านเนี่ยนะครับก็อาจจะเข้ามาใน stream นี้อีกนะครับถ้าเกิดใครอยากเข้ามาเนี่ยก็พยายามนะครับตามโพสต์ชุมชนผมให้บ่อยที่สุดนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าครับผมโคตรเหนื่อยเลยนะแม่งอยากจะมาเล่าใน EP ต่อไปมากเพราะมีเยอะมากนะบ๊ายบายครับ